สวัสดีค่ะ ออยเซนเซมา อธิบาย คำถามข้อนี้นะคะ มีน้องๆถามมาข้อ 13 คิโนมาเรียซังนิอิจิจิกัง แล้วก็มีช่องให้2ช่อง ช่องแรกเติมคำช่วย ช่องที่2 เติม คำกริยาที่ผันที่ถูกต้องตามประโยคนะคะเอามาดูประโยคกันก่อน คิโนมาเรียซังนิวงกลมคำช่วยนี้ไว้ก่อนค่ะ เราเจอคำช่วยเราวงกลมไว้ก่อน เราจะได้เห็นรูปประโยคชัดเจนนะคะ คิโนเมื่อวานนี้ อิจิจิกัง 1 ชั่วโมง อะไรที่มันเป็นเวลาเป็นส่วนเสริมเนี่ย เราตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร สามเหลี่ยม วงเล็บสามเหลี่ยม ก็คือมันไม่ใช่ส่วนสำคัญในประโยคอะเป็นส่วนที่แบบบอกรายละเอียดเฉยๆนะคะ เรารู้ว่าคิโนอะคิโนมันทำให้กริยาท้ายประโยคเป็นอดีตใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวเลือกเนี่ยก็จะอดีตเหมือนกันหมด วิธีเซนเซก็คืออะไรที่แบบมันยาวๆแบบนี้เวลาเรามองแล้วเราจะงงปวดหัว อะไรที่มันเหมือนกันเราคาดทิ้งออกไปก่อนนะคะ เราก็จะเห็นแค่มาตาเซมาตาซาเซมาตาซาเรแล้วก็มาตาซาเรแบบนี้ใช่ป่ะ เราจะได้เห็นว่าอะไรมันคล้ายกัน เวลาทำโจทย์จะได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูโจทย์นะคะ เขาบอกว่า มาเรียซังนิ หมายความว่าอะไร มาเรียซังนิ นิชี้มาเรียซัง คำช่วยนี้ใช้ชี้ คู่กรณี หรือว่าทิศทางที่เรามุ่งไปสู่อะไรก็แล้วแต่ แต่อันนี้เป็นมาเรียซังอ่ะ เป็นคนอ่ะ คนคงไม่ใช่ทิศทางอะเนาะ เพราะนั้นมาเรียซังเป็นคู่กรณีค่ะ เราต้องดูคำช่วยด้วยนะ มาเรียซังนี้ เพราะนั้นประธานคืออะไรอ่ะ พอจะเดาได้ไหม ประธานก็คือวัตาชินั่นเอง แต่ที่เซบอกเสมอว่าวัตาชิวะเนี่ยเขาไม่พูดหรอก ประโยคเต็มๆคือวัตาชิวะคิโนมาเรียซังนิอิจิจิกังจุดๆๆๆอ่ะมาดูกริยาก่อนนะ มีกริยา มาตาเซมาตาซาเรแล้วก็มาตาซาเซมาตาซาเร พอเราเห็นคันจิแล้วก็เห็นท่าทางแบบเนี้ย เราพอจะเดา ไว้ในใจไว้ก่อนแล้วใช่ไหมว่ามันต้องเกี่ยวกับรอแน่เลยเซนเซ มันต้องมาจากกริยามาจิมัสไหมอะ มัจิมาจิมัสเอารูป พจนานุกรมเลยนะ มัจิไหม พอมัจิแปลว่ารอใช่ป่ะ ถ้าพูดถึงรอ ฉัน ทำไมอะฉันรอมาเรียซังป่ะ ไม่ <laughs> เพราะว่าดู choice แล้วแบบ เฮ้ย เป็นถูกทำใช่ป่ะ ฉันถูกมาเรียซังให้รอตั้ง1ชั่วโมง โจทย์ข้อนี้หมายความว่าฉันเนี่ยถูกมาเรียให้รอตั้ง1ชั่วโมง เพราะนั้นไวยากรณ์ที่จะต้องเติมตรงนี้คือถูกให้ ทำใช่ป่ะ ถูกให้รอทำนี่คือหมายความว่าแทนคำกริยาใดๆนะ ถูกให้รอใช่ป่ะ ทำนี่ก็คือรอ ถูกให้รอ1ชั่วโมง เราจะต้องทำกริยาเป็นรูปถูกให้ทำ ถูกให้ทำยังไงล่ะ นะคะ ก็ต้องมาค่อยๆไล่ดูว่ามันจะไล่มาจาก รูปถูกกระทำ รูปให้กระทำ แล้วก็ถูกให้กระทำใช่ป่ะ นะคะ อันนี้ต้องไปทวนด้วยนะ ต้องทวนรูปถูกกระทำให้กระทำบ่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นสัก N3 N2 ไหมข้อสอบที่น้องถามมาเนี่ยนะคะ อันเนี้ยข้อนี้จะอยู่ในประมาณ N3 ถึง N2 เลยแหละ อ่ะ มาทบทวนกันทีละคำนะคะ ถูกรอ ถูกรอก่อน ถูกรอ ถูกรอ เอาคำว่ามัตสึ มาผัน ขอเปลี่ยนสีนะคะ มัตสึมาผัน ก็จะได้เป็นอะไรคะ ถูกทำเละ ต้องเปลี่ยนเป็นรูปในก่อนแล้วตัดในใช่ป่ะ ก็จะเป็นมัตสึเปลี่ยนเป็นมาตะ ถูกเละมาตาเรมัส ใส่มัสเลยกันนะ มาตาเรมัส มาตาเรมัส ต่อไปค่ะ ให้รอ ก็จะเป็นมาตาเซมัส อ่ะ อันนี้คุ้นๆกันเลยใช่ไหมมาตาเซมัส ให้รอ ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ โอมาตาเซ อันนี้ใช่ไหมนะคะ ต่อไปถูกให้รอก็เอาอี2อันนี้มาประกอบร่างรวมร่างกันนะคะ ก็จะเป็นมาตา เซ ระเลมัส อันนี้คือสิ่งที่หนูมองหาใช่หรือไม่ หนูมองหาคำตอบที่เป็นมาตาเซราเรมัสใช่หรือไม่ <laughs> ครึ่งห้องเลยเกินครึ่งห้องนะคะ ตอบว่าใช่ แต่มันไม่มีเซนเซ <laughs> ทำไมมันไม่มีมาตาเซราเรมัสให้เลือกล่ะ หนูอย่าเพิ่งลืมว่าวิธีเปลี่ยนเป็นรูป ถูกให้กระทำเนี่ยมันมี2แบบ แบบที่1ที่เมื่อกี้นี้ใช่ไหมเอามาผนึกร่างรวมกัน แบบที่2ก็คือเอากริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปในใช่ป่ะ เอากริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปในนะคะ กริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปใน ตัดในทิ้งแล้วเติมซะเลมัสได้เลย จำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเซนเซทิ้งลิงก์วิธีการเปลี่ยนเป็นรูปถูกให้กระทำเอาไว้ข้างล่างคลิปนี้อีกทีนึงนะคะ เพราะนั้นนอกจากจะเปลี่ยนเป็นมาตาซาเรมัสที่แปลว่าถูกให้รอแล้ว อีกคำหนึ่งอีกร่างหนึ่งของมันก็คือมาตะนะฮะมาตาแล้วเอาตัวนี้มาเติมเลยซาเรมัส มาตาซาเรมัสแปลเหมือนกันค่ะ ทั้งข้อ1ข้อ2แปลว่าถูกให้รอ ถามว่าคนญี่ปุ่นจะเลือกใช้อะไรอ่ะ ก็เลือกใช้อันง่ายๆใช่ปะเลือกใช้มาตาซาเรมัส ใช่ไหมจะพูดว่ามาตาเซ ลาเลมัสก็ได้แต่โอ้โหมันยาวในภาษาพูดจริงๆเอา มาตาซาเรมัสมาพูด ใช่ไหมเพราะนั้นหนูก็ต้องหามาตาซาเรมัสอันนี้คืออันที่ถูกต้อง อันนี้ก็ถูกเหมือนกันใส่ไว้ แต่ว่ายังไงดี เมื่อกี้เซไปไฮไลท์อันนี้แล้ว จริงๆก็ใช้ได้ทั้งสองอัน แต่ว่าอันไหนมันมีใน choice ล่ะ choice มีอันไหนให้เราเลือก มาตาเซ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันแปลว่าให้รอใช่ป่ะอันนี้ก็ กากบาทตัดข้อนี้ทิ้งไปเลยนะคะ อันไหนมีมาตาเซอีกไหมไม่มีแล้ว <laughs> มีมาตาซาเซ เลย มีมาตาซาเซ ทั้งข้อ2ข้อ3และข้อ4มีมาตาซาเซนะคะอ๋อมาตาซาเซตัดทิ้ง อันนี้มาตาซาเละใช่ป่ะ นี่มาตาซาเละมาตาซาเซตรงนี้ตัดทิ้ง มีเซมาตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ1กับข้อ3ตัดทิ้งไป เหลือข้อ2กับข้อ4เหมือนกันไงเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นมาตาซาเรมัชตะเหมือนกันเลยสองอันนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมต่างกันตรงไหนต่างกันที่คำช่วย ตรงนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องคำช่วยละ ใช่ไหมคะดูที่คำช่วย เมื่อกี้เสร็จแปลว่าไงประโยคเนี้ยฉัน ถูก คุณมาเรียสั่งให้รอตั้ง1ชั่วโมง คำช่วยเดะกับคำช่วยโมะ ต่างกันยังไง คำช่วยเดะใช้ชี้ปริมาณ ชี้ขีดลำดับขีดระดับว่าประมาณไหน ในที่นี้เราจะใช้อิจิจิกังเดะมาตาซาเรมัชิตะ ก็ย่อมได้นะเจว่าก็ย่อมได้แต่ว่า อันเนี้ยรอ1ชั่วโมงเราว่ามันนานไหมอะ เราว่ามันนานเราก็จะใช้โมะเข้ามาเน้นนะคะอิจิจิกังโมะมาตะซาเรมัชิตะให้รอตั้ง1ชั่วโมงเนี่ยเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4เหมือนที่น้องวงกลมบอกไว้ นะคะจริงๆหนูก็แอบมองอีตรงเครื่องหมายกากบาทที่น้องเลือกไว้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะเซนเซหนูก็เดาว่าจะตอบข้อ4ใช่ไหมลืมลบทิ้งนะเซลืมลบตรงนี้ออกก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละมาอธิบายให้น้อง ที่เป็นเจ้าของคำถามนะคะ ได้เข้าใจเนาะข้อนี้แปลว่าฉันถูกคุณมาเรียสั่งให้รอตั้ง1ชั่วโมงใช้รูปถูกกระทำและรูปถูกกระทำเอาคำว่ามัตสึมาเปลี่ยนเป็น รูปถูกกระทำก็จะได้เป็นทั้งสองแบบแต่แบบที่มีในช้อยก็คือแบบที่2แบบนี้นะคะโอเคนะคะก็ยังไงถ้ามีคำถามสงสัยยังไงก็ถามกันมาในไลน์ได้นะคะโอเคเดสจ้ามาต้าเนเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ